สวัสดีครับผมบ่าวบอยขวัญชัยครับพาพี่น้องมาเบิ่งนกเขาครับผมพี่น้องครับ นกเขาใหญ่ครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ จุกรู จุกรูเร็ว
นกเขาใหญ่ตัวนีู้หูครับผมพี่น้องครับ
จุกร จุกรูเร็ว จุกรู จุกรู ฮะ
หูแล้ว
กูก่อน กูพะงกหัวเพิ่นแล้วก็จุกรู
มานี่มา มานี่มา มา
จุกรู
นี่มา ไอ้เลยนะมา
จุกรู
นี่มานี่มานี่มานี่ เต้นมานี่ลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้ว
มานี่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  มานี่เร็ว มามามาออกไปอยู่บ่ มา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 
เต้นมันนี่ได้ไหม
มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย คู่ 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 คู่เร็ว
โอ้โห มันอยากมาเลยนะ
นะครับผมพี่น้อง มันจะคว่ำขนาดนี้ครับผมพี่น้องครับ กุ๊กกู้
เพิ่นอยากออกมา เอาไปปล่อยไว้กับบ่มาบ่กลับมาจักเที่ยแล้วก็กลับมาอีกครับพี่น้อง
เอาไปปล่อยเลยได้ครับผมพี่น้องนี่ครับ ไปปล่อยเป็น
เดือน 2 เดือนพุ่นล่ะครับเกือบ2 เดือน
เดือนกว่าครับเดือนกว่าเกือบ 2 เดือนนะครับผมพี่น้อง
ก็กลับมาคือเก่า
กลับมาคือเก่าครับผม
เป็นหูจักความครับ ตัวผู้ ตัว
มา
ผู้ ดีครับนะ
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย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  กุ๊กกุ๊กมักเล่นครับผมมักเล่นมักอันนี้ครับ แหงมือจับเลย
ดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับผมอยากมีผู้สาวครับผมอยากมีผู้สาว
ปล่อยออกหลายเทื่อเลยนะครับผมพี่น้อง ปล่อยออกหลายเทื่อแล้วครับแต่ว่า ปล่อยออกไปเพิ่นก็บินเข้าไปในดงในป่าพุ่นแล้วครับผมพี่น้อง ประมาณ2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงนี่ครับเพิ่นก็บินกลับขึ้นมาคือเก่าครับ เขาในป่าใหญ่เลยเด้อครับผมพี่น้อง เพิ่นก็บินกลับขึ้นมาคือเก่ากะ บินกับบ่แม่นบินอันนี้นะครับบ่ได้บินไกลคนครับผมพี่น้องบินลงมาหาคนแบบ อันนี้นะครับ บินลงมาหาคนนี่คนจับเอานะครับผม อันนี้มาลูกมา ว้าว บัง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นกแสนรู้ครับพี่น้อง โอ้เจ้าพ่วมครับที่ตนสาดเป็นมวยอยากกล้าเอาไปปล่อยหรอกครับปล่อยก็กลับขึ้นมาคือเก่า ย่านคนขาคนยิ่งเพิ่นนะครับก็เลยเอามาไว้น้ำเจ้าของนี่แหละครับ
มันหูครับเห็นคนโดดใส่โหลดนะครับผมพี่น้อง
ปล่อย 3-4 เที่ยแหละครับกลับมาคือเก่าครับพี่น้อง
ย่าน แบบ เขาเจ้ากิน บางคนเขาเจ้าก็ ยิงครับบางคนบูหูนะครับ หูนะครับผมพี่น้อง
การไกลไปไสหน่อย
กูกู กูกู กูมาลูกมา กูกู กูกู มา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  นี่มามา นี่มานะ หำ มานี่ มานี่มา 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 ครับผมพี่น้อง นะครับ นะครับผมพี่น้อง นกเขาแสนรู้ครับผมพี่น้องครับ ลุกไป ไป มานี่มา มา โอ้ มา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  กูกู กูกู มาเร็วมา เร็ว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  เร็วมานี่มา โจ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 หายซะเนาะหายซะเนาะ หายซะเนาะ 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 เอ้ยหายซะเนาะ ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ไปไป ไป ไป อันนี้เด้อ นี่เด้อ กู กูกู กูกู ครับผมพี่น้อง เมื่อนี้บดครับแดดบ่มีแดดครับผมพายุเข้าครับก็เลยบ่ได้ ปล่อยเพิ่นออกมาครับผมพี่น้อง นะครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับบ่าวบอยเฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็ เฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมพี่น้องเบิ่งนกนำกันครับผมมื้อนี้บ่มีคลิปอิหยังครับ ฝาก ตอนพี่น้องครับผมพี่น้อง ไทยนกในกรงอยู่แล้วครับผมพี่น้อง สวัสดีครับบ่าวบอยคนชัยครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนกเขา นกเขาใหญ่ครับผมพี่น้อง
น่ะ สวัสดีครับ
กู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 ครับผม พาพี่น้องเบิ่งนกเขาครับผมพี่น้องครับเอาลึกมา ออกมามามาออกมาพี่เร็ว ลงมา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  โอ้โอ้โอ้เบิ่งโอ้ดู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 เบิ่งเบิ่งโอ้ยหาคักหาคักหาคักเบิ่งเบิ่งมา แจกมาแล้วครับผมพี่น้อง ไปดูไป ไป <laughs> ออกมาเล่นข้างนอกครับผมพี่น้อง นกเขาครับผมพี่น้องมาเบิ่งนกเขาใหญ่ครับผมพี่น้องครับ กูกู กู กู กูกู อยากสนใจสนใจ กูกู กูกู เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เบิ่งครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ นอนนอนนอน
ตื่นมา
สวัสดีค่ะ
ตื่นมอมโบครับ มอมโบ โอ้ กุ๊กรู โอ้ วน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  ลิงโกกนี่ ลิงโกกก็วนเลย แม่นหยาง แม่นหยางนางซ่อมนางหนาหยาง โอ้นี่ลงแล้วลงแล้วมึงมา ซุ่มกระห้างห้างแล้วครับผมพี่น้องกงกระห้างห้าง
มันหมดขันดอกกันมันตื่นโบ
ตื่นหมาครับผมพี่น้อง
ตื่นโบที่ ตื่นมาโบ
เอาออกเลย มาแขวนไว้ครับผม ไก่กับพ่อไก่ แขนแขนแขวนแขวน คุกคูโอ้ย้อนแสงครับผมพี่น้อง <laughs> ไก่น้อยไก่น้อยครับ